ปวยเล้งน้ำมันงาเครื่องเคียงที่มีประโยชน์ต้องมีติดตู้เย็นเอาออกมากินได้ทุกมื้อเมื่อเราต้องการ วันนี้พี่หนึ่งใช้ปวยเล้ง หกร้อย กรัมเลยค่ะ เอามาล้างให้สะอาด สูตรตามนี้เพื่อนๆจดกันได้เลยนะคะ พี่หนึ่งตั้งน้ำให้เดือดใส่เกลือหิมาลัยไปหนึ่งช้อนชาค่ะ พอน้ำเดือดอีกครั้งหนึ่งก็ใส่ปวยเล้งลงไปเลย นับหนึ่งถึงสามสิบแล้วเอามาน็อกน้ำเย็นเลยค่ะเพื่อนๆอย่าไว้นานกว่านั้นนะคะ เดี๋ยวปวยเล้งเราจะเละไม่กรอบอร่อยค่ะ จากนั้นพี่หนึ่งก็จะเอามาบีบน้ำออกแบบนี้ค่ะขออนุญาตใช้มือนะคะ พี่หนึ่งล้างมือสะอาดเรียบร้อยแล้ว พี่หนึ่งจะบีบอย่างนี้ให้น้ำออกให้เยอะมากที่สุดเลยค่ะ เพราะว่าเดี๋ยวเราเอาไปคลุกกับน้ำมันงาอีกค่ะ น้ำในผักจะได้ไม่ออกมาทำให้เสียรสชาติ แล้วก็เก็บไว้ได้ไม่นานผักเราจะเน่านะคะ ในส่วนของเกลือเนี่ยเพื่อนๆสามารถเพิ่มหรือลดได้ตามความต้องการเลยค่ะ คลุกเคล้าให้เข้ากันแค่นี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ง่ายไหมคะเพื่อนๆ ส่วนใครชอบกระเทียมก็สามารถสับกระเทียมใส่ลงไปได้เลยนะคะ เก็บใส่กล่องแก้วแช่ไว้ในตู้เย็นกินได้หนึ่งอาทิตย์เลยค่ะ มื้อไหนที่เราต้องการผักและรู้สึกว่าวันนั้นกินผักน้อยเราก็หยิบมากินได้เลยค่ะ เพื่อนๆคนไหนที่ได้ลองทำสูตรนี้แล้วคอมเมนต์มาบอกกันบ้างนะคะ